ขอคารวะและเจริญพรชาวพุทธทุกๆท่านที่เป็นพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยทุกๆท่าน จงเจริญในพุทธธรรมและประสบผลสำเร็จทุกๆประการ คือเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ กระผมอาตมาภาพในฐานะที่เป็นสาวกของพระบรมศาสดา ขอกล่าว สวดมนต์เช้าและสูตรประกอบอื่นๆ สุดท้ายขอความเจริญในพุทธธรรมจงบังเกิดมี แด่พุทธศาสนิกชนทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ ปสิทธิญาโณภิกขุปเรียน อิมินาสการเรนะ ตังบุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอภิวาเดมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันดะมยังบุตทัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อันดะมยังบุทธาภิทุติงกโรมเส โยโสตถางคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิดู อนุตตโรปุริสดัมมสารถิ สัทธาเดวมนุสสานังบุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเดวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสะมณพรามณิงปะชังสเดวมนุสสังสยังอภิญญาสจิกตวปเวเดสิ โยธัมมังเดเสสิ อาดิกาลยานังมัจเจกาลยานังปริโยสนะกาลยานัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ตะมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตะมหังภะคะวันตังสิรสานะมามิ อันดะมยังธัมมาภิทุติงกโรมเส โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะจิโก ปัจจตังเวดิตัมโบวินโยหิ ตะมหังธัมมังอภิปูชยามิ ตะมหังธัมมังสิรสานะมามิ หันดะมยังสังฆาภิทุติงกโรมเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะดิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุกลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโย ดักขิเนโย อัญญลีกรณโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตะมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตะมหังสังฆังสิรสานะมามิ อันดะมยังรัตนตยปนามะกาทายโยเจวะ สังเวกปริกิตนะปาทัญจะปนามเส บุตโธสุสุทโธกรุณามหันนโว โยจันตะสุทธวรยานโรจโน โลกัสสะปาปูปะกิเลสคาตโก วันดามิบุตทังอหะมาดะเรนะตัง ธัมโมปดีโปเวียตัสสะสัทธุโน โยมัคคะปากามะตะเพดะพินนโก โลกุตตโรโยจะตะดัตถะดีปโน วันดามิธัมมังอหะมาดะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตะสัญญิโต โยนิทะสันโตสุกตานุโบทโก โลลัปปะหีโนอริโยสุเมธโส วันดามิสังฆังอหะมาดะเรนะตัง อิจเจวะเมกันตะพิโปชนยกัง วัตถุตะยังวันดยตาภิสังคตัง ปุญญังมะยายังมะมะสัพบุปัตดวา มาหุนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยา อิทะตถาคโตโลเกอุปโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเดสิโตนิยานิโก อุปสมิโกปรินิบานิโกสัมโพธคามีสุขตัปเวดิโต มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามะ จาติปิดุขาจราปิดุขาพยาธิปิดุขามรณัมปิดุขัง โสกปริเดวดุขโดมนัสสุปายาสาปิดุขา อปิเยหิสัมปโยโกดุโคปิเยหิวิปโยโกดุโค ยัมปิชังนลภติตัมปิดุขัง สังคิตเตนะ ปัญจุปาดานขันธาดุขา เสยทีดัง รูปูปาดานขันโท เวทนูปาดานขันโทสัญญูปาดานขันโทสังขารูปาดานขันโทวิญญาณูปาดานขันโท เยสังปริญญังยะทระมาโนโสภะคะวาเอวังบะหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภังกาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี บหุลาปวัตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเบสังขาราอนิจจาสัพเบธัมมาอนัตตาติ เตมะยังโอตินามหชาติยาชรายะภยาติยามรณเนนะโสเกหิปริเดเวหิดุขเขหิโดมนัสเสหิอุปายาเสหิ ดุโขตินาดุขปเรตาอเปวนามิมัสสะเกวลสะดุขขันธัสสะอันตกิริยาปัญจาเยธาติ จิระปรินิพพุตัมปิตังภะคะวันตังอุดิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอักรสมาอนาการิยังปบะจิตาตัสวิงภะคะวติพรหมจริยังจรามะ ภิกขุนังสิกขาสาจิวาสมาปันนาตังนอมพรหมจริยัง อิมัสสะเกวลัสสะดุขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ จิระปรินิพพุตัมปิตังภะคะวันตังสรณังคโตธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาบาลังมนสิกโรมะอนุปติปัจฉามะ สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวรัสสะดุขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ หันดมยังตังคณิกปัจเจเวคณปาทังพนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเดวสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมะกะสะวาตาตปะสิริงสะปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเดวะหิริโกปินะปฏิชาดนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวะดวายะนะมะดายะนะมันดนายะ นะวิภูสนายะ ยาวะเดวะอิมัสสะ กายสะทิติยายาปนายะ วิหิงสุปรัตติยามรมจริยานุกหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินะวันจะเวทนังนะอุปาเดสามิ ยานราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวมิ ยาวะเดวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมะกะสะวาตาตปะสิลิงสภะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเดวะอุตุปริสยวิโนดนังปฏิสันลานรามัทัง ปฏิสังขายโย นิโสกิลานะปัจจยะเพสัชชะปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเดวะอุปันนานังวิยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัมบยาปัจจะปรมตายาติ หันดามยังธาตุปัจจเวคขณปาทังพนมาเส ยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะดิดังจีวรังตัดดุปะพุญชโกจะปุกงโล ธาตุมัตตโกนิสโตนิจิโวสุญโย สัมมานิปนะอิมานิจิวรานิอชิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปัตวาอาติวิยะชิคุชนิยานิ จายันติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังสาตุมัตตเมเวตัง ยะดิดังปินดะปาโตตดุปปุญจโกจะปุกโล ธาตุมัตตโกนิสโตนิจิโวสุญโย สัมโบปนายัง ปิณฑปาโตอาชิคุชนิโย อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะชิคุชนิโยชายติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังสาตุมัตตเมเวตังยะดิดังเสนาสนังตดุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโก นิสโตนิจจิโวสุญโย สัมบานิปนะอิมานิเสนาสนานิอาชิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะชิคุชนิยานิชายันติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังสาตุมัตตเมเวตังยะดิดังยิลานะปัจจยะเพสชะปริคาโลตดุปปุญชโกจะปุงโล ธาตุมัตตโกนิชโตนิสิชีโวสุญโย สัมโบปนายังยิลานะปัจจยะเพสจปริคาโรอาชิคุชนิโย อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะชิคุชนิโยจายติ หันนมยังปิณหะปัญจเวคณปาทังพนามาเสยราธัมโมมิยรังอนัตติโตบยาธิธัมโมมิบยาธิงอนัตติโต มรณะธัมโมมิมรณังอนัตติโต สัพเบหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว อัตถุวังชีวิตัง ตุวังมรณังอวัสสังมยามริตบัง มรณะปริโยสนังเมชีวิตัง ชีวิตังเมอนิยตัง มรณังเมนิยตัง กัมมัสสะโกมิกัมมะดายโดกัมมะโยนิกัมมะบันทุกัมมะปฏิสรโน ยังกัมมังกริสามิกะระยนังวาปาปะกังวาตัสสดายโดภวิสามิ เอวังอัมเมหิอาปินังปัจจเวคิตบัง หันดมยังทวตฺติงสาการปาทังปนามเส อยังโคเมกายโย อุทธังปดะตลา อะโทเกสะมัทธกา ตะจะปริยันโต ปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน อัตถิอิมัสสมิงกายเย เกสา โลมา นะคา ดันตา ตะโจ มังสัง นะหารู อัตถิ อัตถิมินจัง วะกัง หะดะยัง ยะกะนัง กิโลมะกัง ปิหะกัง ปะพาสัง อันตัง อันตะกุนัง อุดริยัง กรีสัง ปิตัง เสมหัง ปุบโบโลหิตัง เสโดเมโด อัสสุ วะสาเคโลสิงคานิกา ละสิกามุตตัง มัทธเกมัตตะลุงกัง เอวะมะยังเมกายโย อุทธังปาดะตลา อะโทเกสะมัทธกา ตะจะปริยันโต ปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน อิติ หันดมยังเขมาเขมะสรณดีปิกะกาทายโยปนามเส บะหุงเวสรณังยันติปัมปตานิวนานิจะ อารามโลกเจตยานิมนุสสาพยตัจจิตา เนตังโคสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมากัมมะสัพวะดุขาปมุจจติ โยจะบุตทันจะธัมมันจะสังขันจะสรณังกโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ดุขังดุขะสมุปปาดังดุขัสสะจติกมัง อริยัญจัตถังยิกังมักกังดุขูปัสมะกามินัง เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมากัมมะสัพพะดุขาปมุจจติติ หันดมยังปาดลัญชนะปาทังพนมาเส วันดามิบุตทังภวปรตินัง ติโลกเกตุงติภเวกนาทัง โยโลกเสโทสกลังกิเลสังเชตวานะโบเทสิชนังอนันตัง ยังนมดายะนะดิยาปุลิเนจตีเร ยังสัจจะพันธะกิลิเกสุมนาจลักเก ยังตัทธโยนกะปุเรมุนิโนจะปาดัง ตังปาดลัญชนะมหังสิรสานะมามิ สุวรรณมาลิเกสุวรรณปัปปเตสุมนะกูเตโยนกะปุเร นัมมดายะนะดิยา ปัญจปาดวรังทานังอหังวันดามิดูระโต อิเจวะมัจจันตนมัสสเนยังนมัสสมาโนรัตนัตตยังยัง ปุญญาภิสันดังวิปุรังอลัตถัง ตัสสานุภาเวนะหะตันตรายโย อะมันตยามิโวภิกขเว ปฏิเวดยามิโวภิกขเว ขยะวยะธัมมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ อิติ หันดมยังพรหมวิหารพรณังกโรมเสอหังสุขิโตโหมินิดุโคโหมิอเวโรโหมิอัปยาปัชโชโหมิอนิโคโหมิ สุขีอัตนังปริหารามิ สัพเบสัตตาสุขิตาหุนตุ สัพเบสัตตาอเวราหุนตุ สัพเบสัตตาอัปยาปัชชาหุนตุ สัพเบสัตตาอนีฆาหุนตุ สัพเบสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเบสัตตาสัพพะดุขาปมุจจันตุ สัพเบสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิกัจฉันตุ สัพเบสัตตากัมมัสสกากัมมดายดากัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปัก กังวาตัสสดายดาภวิสันติ สัพเบสัตตาสดาโหนตุอเวราสุขชีวิโน กตะปุญญังพลังไมยัง สัมเบภากีภวันตุเต หันดามยังอุดิสนาดิธานกาทายโยปนมเส อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายากุณุตตรา อาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจะญาตกา สุริโยจันดิมาราชากุณวันตานราปิจะ บรหมมาราจะอินดาจะ โลกปาราจะเดวตา ยะโมมิตามนุสสาจะ มัจฉตังเวริกาปิจะ สัพเบสัตตาสุขีโหนตุปุญชานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเดนตุ กิปังปาเปทะโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุดิเสนะจะ ขิปปะหังสุลเพเจวะ ตันหุปาดานะเชดนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิบานะโตมะมัง นัสสันตุสัพพดาเยวะยัตถะจังโตภะเวภะเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยมมินา มาลาละพันตุโนกาสังกาตุนจักวิริเยสุเม บุทธาธิปวโรนาโท ธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกบุตโธจะ สังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสต ตมานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมา ดะสะปุญญานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละพันตุมา
बुद्धं शरणं गच्छामि। धर्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धर्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धर्मं।